สวัสดีครับพบกับช่อง OK Man tnt อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ยังจะไม่รีวิวอะไรนะ เราจะมาถ่ายของเล่นนะครับผมที่มีทั้งหมดนะตอนนี้นะ เราไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็น อี พี สองนะ หลังจากที่เราถ่ายของเล่นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไฟเส้นที่เราเพิ่งติดไปนะครับ ซึ่งก็รีวิวไปแล้ว ใครก็อยากติดก็ไปซื้อกันมาติดได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกฝั่ง Marvel แล้วก็ ดี ซี นะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่ไอรอนแมนนะ ผมค่อนข้างชอบไอรอนแมนที่สุดนะครับ ถ้าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ทางฝั่ง Marvel นะครับผม แล้วก็มีพวกเก่าๆนะครับ ไอ้พวกนี้ก็น่าจะมีอายุเกิน หก ปี เจ็ด ปีแล้วนะครับผม เบนเทนก็หลงเหลือมาตัวหนึ่งนะครับ จำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันชื่ออะไร ฝั่งข้างล่างนี่ก็จะเป็นพวกที่ซื้อมาใหม่นะครับ ทู บี ก็ยังไม่เคยรีวิวนะ ใครอยากให้รีวิวก็บอกได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ที่คู่กับเซเบอร์นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นพวกเลิฟไลท์นะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้รุกนะครับผม แล้วก็บูสลีนะครับ ฐานไดโอรามาก็ทำขึ้นมาเองนะ กล้องไม่โฟกัสก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็นี่เลกะนะ ยังไม่ได้รีวิวเหมือนกัน ซึ่งซื้อมาหมกไว้นะครับผม บางทีก็แกะใส่ตู้เลยแล้วก็ไม่ได้รีวิวนะ เนื่องจากมันไม่ว่างด้วยครับ แล้วก็เกิดอาการอยากจะแกะด้วยครับ <laughs> นี่ครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นนี่ นิซุโกะครับผม ฐานก็เป็นฐานโมเองนะ ไม่มีฐานนะนิซุโกะตัวนี้ เอามาทำไดโอรามาใส่เลยครับ โทกะก็เหมือนกันครับผม ทำเป็นฐานไดโอรามาใส่นะ อันนั้นก็ไดโอรามาซากตึกนะครับผม ทำเองขึ้นมาหมดนะครับ ขึ้นขึ้นรูปด้วยโฟมนะครับผม นามิก็จะยืนล้มนะครับ ยังไม่ได้จัดตู้เลย แล้วก็มีพวกนี่ครับ ยูกิโนชิตะนะ กับชินอนนะครับผม แล้วก็มิคุ ข้างหลังก็จะเป็นโซนของเนียออโตมาตานะครับ หรือ ทู บี นะครับผม ส่วนฉากเสาโรมันก็ทำขึ้นมาเองนะ นี่ครับ รายละเอียดกล้องมันก็ไม่ค่อยโฟกัสเลยเว้ย แล้วก็มีแบ็คแพนเทอร์นะ แล้วก็มีไอ้แบ็กแมนกับโจ๊กเกอร์จิวนะครับ อันนี้ก็เป็นแบ็กวิโดว์นะ ค่อนข้างสวยนะครับแบ็กวิโดว์ตัวนี้ ข้างบนก็จะเป็นมวยปล้ำนะครับ มวยปล้ำก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ ผมก็ไม่รู้จักชื่อมันมากหรอกนะ แล้วก็มีไอ้อะไรนะ เป๊ปซี่แมนนะครับผมเป๊ปซี่แมน แล้วก็เป็นพวกรถบังคับเก่าๆนะครับ แล้วก็เลโก้มิทเทอรี่นะ อันนี้ก็เป็น ดินน้ำมันที่ผมปั้นขึ้นมาเองนะ แล้วก็เป็นหน้ากากไอรอนแมนเวอร์ชัน damage ผมก็ทำสีเองนะครับ ก็สำหรับตู้นี้ก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูตู้บนกันครับ ตู้บนก็ จะแน่นแล้วนะ ไม่ว่าจะแน่นมันแน่นแล้วมันไม่มีที่วางแล้วตู้บนเนี่ย ตู้บนก็จะเก็บมัวซั่วเลยครับสายเหมาครับ รวมหมดทุกเรื่องนะครับผม มีทุกเรื่องนะตู้นี้ เนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบาย เฮโย